สวัสดีครับ พบกับโค้ชสง่านะครับ วันนี้มาพาทุกท่านรู้จักกับ Millionaire Project จริงๆ Millionaire Project คืออะไรวันนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับ สรุปง่ายๆครับ Millionaire Project คือความหวังและความฝันที่แต่ละคนตั้งเป้าหมายไว้กับชีวิตนะครับ หลายคนบอกว่าอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีทรัพย์สินที่เป็นชื่อของตัวเราเอง ไม่ติดธนาคารใดๆทั้งนั้นนะครับ หรือแม้แต่เวลาให้กับครอบครัวครับ บางคนทำงานตั้งแต่ตีสี่กลับมาสองทุ่มไม่มีเวลาให้กับครอบครัว อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวแบบนี้นะครับ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับ อยากมีเงินทองอยากร่ำอยากรวย อยากมีเงินนอนในบัญชีเยอะๆนะครับ และสำคัญอีกหนึ่งอย่างครับ การท่องเที่ยวแบบอิสระท่านจะพาตัวเองไปกับครอบครัว หรือท่านจะพาแบบ Home Alone นะครับ วันนี้หลายๆคนบอกว่าอยากมีอยากได้อยากเป็นแบบนี้ เริ่มต้นจากการทำงานของตัวท่านเองครับ งานเป็นเครื่องมือสร้างชีวิตครับ แต่คุณภาพชีวิตของทุกท่านขึ้นอยู่กับงานที่ท่านทำนะครับ วันนี้งานที่ท่านทำตอบโจทย์ชีวิตของท่านหรือยังนะครับ วันนี้โค้ชสง่าพามารู้จักตรงนี้อีกหนึ่งแบบนะครับ นี่คือเครื่องมือนะครับ เป็นผมเองก็คือคนที่ขุดจอบขุดเสียมตรงนี้นะครับ เพื่อจะกอบโกยเอาเงิน เอาทอง เอาเวลา และเอาสิ่งต่างๆ ที่อยากจะได้ให้กับครอบครัว เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนอาชีพของเรานี่แหละครับทำมาแล้วกี่ปี ตอบโจทย์แล้วหรือยัง วันนี้ผมเปรียบเทียบกับ Millionaire Project ตัวนี้ เหมือนรถแทรกเตอร์คันนี้ครับ ใช้เวลาน้อยในการกอบโกยเงินทองทำงานช่วงระยะหนึ่งแล้วพักได้นะครับ นี่คือจุดสุดยอดของ Millionaire Project มาดูอีกรูปแบบหนึ่งครับ เขาบอกว่าวันนี้เราเดินทางแบบสุดๆกับการใช้ชีวิตในการทำงาน ทุ่มเทเวลา ทุ่มเทแรงกายแรงใจกับการทำงาน แต่ว่ายังไปไม่ถึงจุดหมายสักที วันนี้จะพาทุกท่านมาขึ้นกับเครื่องบินที่ชื่อว่า Millionaire Project พาทุกท่านไปสู่จุดหมายใกล้ๆ ให้ได้มากที่สุด ท่านบอกว่าวันนี้ท่านมุ่งมั่นทำงานสุดยอดเลย มาดูอีกนิดครับ นี่คือความเสี่ยงนะครับ ว่าตอนนี้ใครกำหนดเงินให้เรานะครับ ใครเป็นคนจ่ายเงินให้เรา แล้วโอกาสที่จะเกิดแบบการ layout แบบนี้จะมีหรือไม่ในชีวิตเรา เราอาจจะประกอบการค้าขายโดยตรงครับ แต่วันนี้ขายออกไหม เราทำงานเขาเรียกว่าเดินทางขนส่งอะไรต่างๆ วันนี้ได้ขนส่งหรือยัง ผลกระทบทางการเกษตร ท่านเตรียมส่งออกไปที่ไหนโรงงานพร้อมรับท่านหรือยัง วันนี้ลองมาดูครับ Millionaire Project จะตอบโจทย์ชีวิตท่านได้หรือไม่นะครับ เริ่มต้นกับ Millionaire Project มี partner อยู่ สี่ ส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ การใช้เวลาตรงนี้ใช้เวลาประมาณ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีแล้วแต่ละท่าน วันนี้ผมพากระชับเวลาที่สุด ใช้ partner ให้ครบ สี่ ตัว แล้วพาทุกท่านเข้าสู่ในบรรยากาศการทำงานกับ Millionaire Project เพียง แปด สัปดาห์ วันนี้ลองมาดูครับ partner มีอะไรบ้าง partner แรกครับ เรามีทีมที่ชื่อว่า Smart Team นะครับ พร้อมที่จะช่วยให้คำปรึกษาท่าน ให้คำแนะนำท่าน ให้ทักษะและวิธีการทำงานของท่าน แล้วเราทำงานเป็นทีมครับ พร้อมช่วยท่านอยู่แล้วนะครับ มีอะไรอีกครับ partner ที่สอง ระบบในการทำงานครับ หรือ System นะครับ การสอนแบบมืออาชีพ สิ่งต่างๆที่ท่านจำเป็นต้องรู้นะครับ Millionaire Project ไม่ได้ให้ท่านทำตลอดชีวิต ทำเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วที่เหลือใช้เสพสุขกับความที่ท่านอยากมีอยากได้อยากเป็นเมื่อสักครู่นะครับ นี่คือระบบส่งต่อได้ครับ เราสำเร็จแล้วพาเพื่อนมาสำเร็จได้ด้วยเหมือนกัน นี่คือระบบนะครับ partner ตัวที่สามครับสำคัญมาก partner ตัวนี้ก็คือผู้ที่จะมาจ่ายเงินให้กับเราครับ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Fingo ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีสินค้าเยอะแยะมากมาย แล้วจ่ายผลตอบแทนสูงมากต้องบอกก่อนนะครับ ระบบการทำงานของแอปพลิเคชัน Fingo ทำงานออนไลน์แทนท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือสุดยอดของแอปพลิเคชันณปัจจุบันนี้ ขาดไม่ได้เลยครับ partner ตัวที่สี่ก็คือคุณนั่นเองนะครับ พร้อมที่จะมีจุดหมายในชีวิตหรือยังนะครับ พร้อมที่จะใช้เวลาช่วงระยะเวลาหนึ่ง ในการเดินทางไปสู่จุดหมายหรือยัง หรือท่านอยากจะใช้เวลาตลอดชีวิตในการทำงาน วันนี้ Millionaire Project ตอบโจทย์ทุกท่านแบบนี้ ลองมาดู partner ที่ชื่อว่า Fingo คนที่จ่ายตังค์ให้เราครับสำคัญมากๆ เขาคือใครมาจากไหน Fingo คือแอปพลิเคชันบนโลกออนไลน์ครับ เหมือนแอปพลิเคชันทั่วไปที่มีการจับจ่ายใช้สอยซื้อของเองจ่ายตังค์เองรับสินค้าเอง แต่เปิดโอกาสให้กับเราได้เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าแบบโลกออนไลน์แบบนี้ครับ ดีไหมครับแบบนี้นะเป้าหมายของเขามีอะไรบ้างลองมาดูครับ บริษัท Fingo ตั้งขึ้นมามีเป้าหมายเพียงแค่ สาม อย่างเท่านั้นเองนะครับหนึ่งก็บอกว่าโหลดแอปพลิเคชัน Fingo จากอินเทอร์เน็ตมาใช้ฟรีๆครับ สองครับให้พวกเราช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้หน่อยว่ามีแอปพลิเคชัน Fingo เป็นแอปพลิเคชันในการจับจ่ายใช้สอยแล้วจ่ายผลตอบแทนให้ท่านนะครับ ชั้นที่สามก็บอกว่าพอเราบอกต่อไปพาคนรุ่นถัดไปครับมารับข้อมูลแบบนี้แล้วบอกต่อไปครับ สรุปแล้วชาร์ตนี้คือการบอกต่อนั่นเองนะครับ แล้วบอกต่อแบบไหนจะได้ตังค์วันนี้ลองมาดูว่าความกฎถูกกฎหมายก่อน Fingo จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจดแล้วตั้งแต่ปี หกสอง ผ่านแล้ว สคบคุ้มครองผู้บริโภคโดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Fingo โดยทำการตลาดแบบธุรกิจตลาดแบบตรง นี่คือแอปพลิเคชัน Fingo นะครับ ผ่านแล้วประเทศไทยนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสีดำสีขาวสีอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ใสแจ๋วใสแจ๋วชัดเจนนะครับ ลองมาดูการทำงานของ Fingo เขาบอกว่าการทำงานนี้ใช้ลิงก์ในการทำงาน โลกโซเชียลปัจจุบันครับ ใช้ระบบสื่อสาร ถ้าเรามีลิงก์ใดลิงก์หนึ่งท่านเคยแตะเข้าไปในลิงก์ใดลิงก์หนึ่งไหมฮะ นั่นคือแบบนั้นการทำงานแอปพลิเคชัน เขาเรียกระบบนี้ว่าแอปพลิเคชันเหนือชั้นโดยใช้การทำงานแบบ Affiliate Marketing ใช้ลิงก์ในการทำงานนะครับ สามารถส่งลิงก์นี้เข้าไปบนโลกโซเชียล ใครแตะลิงก์นี้เป็นเพื่อนสมาชิกของท่านทันทีนะครับ เอาง่ายๆตรงนี้ก่อนนะครับ ถัดมาลองมาดูตรงนี้ครับ นี่คือรูปแบบของการทำงานห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่า Fingo ฟินโกไปจอยกับโรงงานโดยตรงครับ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นฟินโกจึงมีสินค้าในแอปพลิเคชันประมาณ หกหมื่น รายการนะครับ ซึ่งราคาเป็นราคาต้นทุนจากโรงงานมาวางจำหน่ายในแอปพลิเคชันฟินโกนี้ เราเป็น พี เอส ครับ ถ้าเข้าสู่ระบบตรงนี้เราเรียกว่าเราเป็นนักการตลาดแบบ Affiliate Marketing ที่ชื่อว่า พี เอส นะครับ มีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่เหมือนดาราเลย บอกต่อแอปพลิเคชันนี้ออกไปจากเพื่อนครับ เพื่อนโหลดแอปพลิเคชันไปต่อจากเรา เขาจะจับจ่ายใช้สอยจ่ายเงินเองซื้อของเอง ฟินโกส่งของให้เขาครับ เรามีหน้าที่รับเงินกับแอปพลิเคชันในฐานะนักประชาสัมพันธ์ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ต่อมาครับต้องบอกว่าสินค้านั้นมีมากกว่า หกหมื่น รายการบนแอปพลิเคชันนี้ ถ้าเทียบเหนือชั้นก็คือระดับของเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ หกหมื่น กว่ารายการหรือเป็นเทอร์มินอลก็ได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการตลาดใหญ่มากนะครับ หกหมื่น กว่ารายการอัดอยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่านครับ โหลดแอปพลิเคชันมาฟรีแล้ว วันนี้เรามาดูครับ การจะเข้าสู่ Millionaire Project เริ่มต้นง่ายที่สุด เป็นสินค้าแนะนำเลยฮะ หมวดที่หนึ่งครับ จ่ายผลตอบแทนสูงสุดนะครับ อีกสามหมวดก็จ่ายผลตอบแทนครับ แต่ย่อมลงมา วันนี้เราจะมาเข้าสู่ Millionaire Project โดยใช้สินค้าประเภทหมวดที่หนึ่งครับ ให้ทุกท่านอยากที่อยากจะมีลิงก์อยากจะเป็นดารานะครับ ไปดูสินค้าหมวดนี้ครับในแอปพลิเคชันของท่าน กดไปที่สินค้านะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ครั้งเดียวในการจัดซื้อของท่านแล้วท่านได้สิทธิพิเศษอีกมากมาย ท่านไม่ต้องมาซื้อกับแอปพลิเคชันอีกเลย หากไม่จำเป็นต้องซื้อของ แต่เป็นไปไม่ได้ครับ ท่านก็จะจับจ่ายใช้สอยบนแอปพลิเคชันนี้ต่อไป แต่การซื้อครั้งนี้ไม่มีการซื้อซ้ำ ไม่มีการรักษายอดตลอดชีวิตของท่านโหลดแอปพลิเคชันมาซื้อครั้งเดียวแล้วท่านมีลิงก์ในการทำงานทันทีแบบนี้ครับ ลิงก์ท่านพร้อมนะครับที่จะแชร์ออกไปบนทั้งโลกอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ หรือจะบอกต่อจากเพื่อนก็ได้นะครับ นอกจากนั้นยังมี point ทอนตังค์ให้ท่านด้วยอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในการจับจ่ายสินค้าเข้าต่อไป เขาเตรียมทอนเป็นเงินส่วนต่างให้ท่านแล้ว ส่วนที่สามเขาเรียกว่าค่า cashback และคอมมิชชั่น ท่านบอกต่อแอปพลิเคชันนี้ต่อจากเพื่อนโดยให้ลิงก์ของท่าน เพื่อนโหลดแอปพลิเคชันต่อจากท่าน เขาจะซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรก็แล้วแต่ ท่านมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งทางการตลาดนั้นด้วยนะครับ สรุปแล้วฟินโกจ่ายให้ท่านสองส่วน สัปดาห์ละครั้งนะครับ ท่านลองดูตรงนี้นะ สัปดาห์ละครั้ง จ่ายให้ก่อนครับค่า cashback ไม่ว่าเราจะซื้อของเอง เพื่อนจะซื้อของต่อจากเรา เรามีสิทธิ์ได้รับค่า cashback ตอนนี้จ่ายสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กระเป๋าที่สองครับ เมื่อกี้จ่ายค่า cashback กระเป๋าที่สองบอกว่าเอายอดช็อปของคนทั้งที่เราบอกต่อไปเมื่อสักครู่เนี่ยมาจ่ายให้กับท่านอีกนะครับ อันนี้จ่ายตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ไปถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นี่คือสองกระเป๋า ที่จะเตรียมจ่ายเงินให้ท่าน วันนี้เรามาดูเราจะเริ่มต้นยังไงกับ Millionaire Project Millionaire Project บอกว่าพอท่านได้ลิงก์แล้วท่านทำงานแบบนี้ครับ บอกต่อกับเพื่อนแค่สามคน ฟังดีๆนะครับ บอกต่อกับเพื่อนแค่สามคน ให้เพื่อนเข้ามาฟังในบรรยากาศที่ผมได้นำเสนอผ่านโลกออนไลน์นะครับ ให้ไปแนะนำเพื่อนสามคน ดูสินค้าชุดเดียวกันกับที่เราอัปเกรดเมื่อสักครู่เลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านจะได้รับค่า cashback ก่อนครับ นี่คือจุดแรกที่ท่านจะได้ แนะนำหนึ่งคนท่านได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แนะนำไปสามคนท่านได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท นี่คือค่า cashback คืนทุนให้ท่านแล้วครับนะฮะ นอกจากนั้นแล้วมีคอมมิชชั่นด้วยนี่ ลองดูครับ คอมมิชชั่นนับยอดรวมจากการช็อปครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเมื่อสักครู่ต่อคน คูณสามคนยอดช็อปอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ฟินโกจ่ายให้ก่อนเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนที่เปิดโอกาส Millionaire Project สองร้อยสามสิบเก้า บาทเศษ สองส่วนนี้ครับ ท่านดูสัปดาห์แรกนี่คือสัปดาห์แรกผมลืมบอก สัปดาห์แรกท่านได้รับค่า cashback และคอมมิชชั่นคืนไปก่อนครับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาท นี่คือคืนทุนและกำไรแล้วครับ Millionaire Project บอกว่าท่านทำการประมาณนี้ แปด สัปดาห์ ลองมาดูสัปดาห์ที่สองครับ สัปดาห์นี้เราแนะนำแค่สามคนก็พอแล้วนะครับ สัปดาห์ที่สองพาคนสามคนนี้มาเรียนรู้แล้วไปบอกต่อเช่นเดียวกันครับ คนสามคนไปเล่าเรื่องราวของ Millionaire Project พากันเข้ามารับข้อมูลแบบนี้ครับ สัปดาห์ที่สองจะมีคนเกิดออกมาอีกหก ขออภัยเก้าคน เก้า คนนี้ครับ มียอดช็อปในการตัดสินใจเข้าร่วม Millionaire Project อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับท่านและเพื่อนๆนะครับ ในฐานะผู้เริ่มต้นกับ Millionaire Project จ่ายมาถึงเราครับ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทครับ ในฐานะผู้เปิดคนแรก ส่วนเพื่อนที่เหลือก็รับส่วนแบ่งไป เห็นไหมฮะ ยุติธรรมสุดๆ พอสัปดาห์ที่สามครับ คนเก้าคนพอรู้ว่าได้ตังค์แบบนี้ไปบอกต่อสิครับ สัปดาห์ที่สาม กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด คนครับ ขยายออกครั้งละสามคน ครั้งละสามคน เห็นไหมฮะ ยอดช็อปของการตัดสินใจเข้าร่วม Millionaire Project อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทเศษ จ่ายคอมมิชชั่นให้กับทุกคนใต้ลิงก์ของเราที่เขาทำงานออกไปนะครับ จ่ายมาถึงเราครับ สัปดาห์นี้ท่านไม่ได้ลงทุนแล้วนะฮะ รับเงินคืนนะครับ แปดร้อยหกสิบสาม บาท สัปดาห์ที่สามนี้เองนะครับ แล้ว Millionaire Project บอกว่าโอกาสที่ท่านจะใช้เวลาในการทำงานน้อยที่สุดเพียงแปดสัปดาห์ท่านจะหยิบเงินหมื่นเงินแสนได้อย่างไร ลองมาดูสัปดาห์ที่สี่ครับ จาก ยี่สิบเจ็ด คนไปบอกต่อคนละสามคนกลายเป็น แปดสิบเอ็ด คน ยอดช็อปของการตัดสินใจเข้าร่วมโปรเจกต์ครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเศษ จ่ายคอมมิชชั่นให้กับทุกคนครับ เหลือมาถึงท่านในท่านผู้ฐานะเปิด Millionaire Project ที่ ห้ พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เงิน หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อสักครู่ขยายเป็น ห้าพันหนึ่งร้อย สุดยอดไหมครับ สัปดาห์ที่สี่แล้วครับ แตะเงินหมื่นแล้วครับ จากคนบอกต่อออกไปเมื่อกี้ แปดสิบเอ็ด คน ขยายออกไปเป็น สองร้อย กว่าคนนะครับ ยอดช็อปของการตัดสินใจเข้าร่วมงานอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเศษ จ่ายคอมมิชชั่นให้กับทุกคน เหลือถึงท่านครับ สัปดาห์นี้ท่านแตะเงินหมื่นนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่า สุดยอดไหมครับ นี่จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า กลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท สุดยอดไหมครับ สัปดาห์ที่ห้า สัปดาห์ที่หก ท่านมาดูครับ คนขยายขึ้นออกไปโดยการบอกต่อออกไปอีกสามคน กลายเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน ยอดช็อปการตัดสินใจนะครับ อยู่ที่ล้านหนึ่งแสนเศษ จ่ายคอมมิชชั่นให้กับทุกคนใต้ลิงก์ของท่านครับ รวมจ่ายย้อนกลับขึ้นมาถึงท่านครับ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทเศษ สุดยอดไหมครับ นี่คือสัปดาห์ที่หกนะ ลองมาดูสัปดาห์ที่เจ็ดครับ จากคน เจ็ดร้อย บอกต่ออีกสามคน กลายเป็นประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คนเศษ ยอดช็อปการร่วมโปรเจกต์ตรงนี้ครับ สามล้านสี่แสนบาทเศษนะครับ จ่ายคอมมิชชั่นให้กับท่านครับ ในฐานะตรงนี้สัปดาห์นี้รับไปอีก สามหมื่นสี่พัน กว่าบาท แล้วสัปดาห์ที่แปดท่านมาดู ท่านจะแตะเงินแสนได้ยังไงครับ จากคน สองพัน กว่าคนเมื่อกี้นะครับ กลายเป็น หกพันห้าร้อย กว่าคนเศษ ยอดช็อปการร่วมจอย Millionaire Project อยู่ที่ สิบ ล้านบาทเศษครับ จ่ายคอมมิชชั่นมาถึงท่านครับ ทุกคนรับคอมมิชชั่นของใครของท่านหมด จ่ายมาถึงท่านในฐานะผู้เปิด Millionaire Project ครับ สองแสนเก้าพัน บาทเศษ วันนี้ท่านลองมาดูครับ เราเปิดคุยกับเพื่อนแค่สามคน เห็นไหมครับ เงิน สองแสน บาทต่อสัปดาห์เพียงพอที่ท่านได้ใช้งานไหมครับ หรือท่านบอกว่ามันน้อยหรือมันมากไปท่านลองมาดูครับ ถ้าเกิดความเป็นไปได้ของ Millionaire Project ท่านบอกว่าในสัปดาห์ที่แปดผมเอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ก็เป็นสัปดาห์ที่แปดรับไปแสนหนึ่งครับ หรือใครบอกว่าโอ้โหมันมันจะได้ไหม หรือถ้าเทียบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ครับ สัปดาห์ละ สองหมื่น ท่านเอาไหมครับ เดือนละ แปดหมื่น ครับ นี่คือ แปด สัปดาห์กับ Millionaire Project บางท่านบอกว่ายาวเออสั้นไปไหมเวลาขอเป็นสัก สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน ขึ้นอยู่กับท่านออกแบบครับ แล้วเงินประมาณสัปดาห์ละ สองแสน คนนี้นะฮะ พอจะเติมฝันได้ไหมครับ แล้วสัปดาห์ที่ เก้า ที่ สิบ ที่ สิบเอ็ด หรือสัปดาห์ที่เหลือตลอดชีวิตของท่านเงินมันจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ นี่คือ Millionaire Project ครับ พร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนมีทีมงานมีระบบมีแอปพลิเคชันรอจ่ายตังค์ให้ท่านแล้ว รอเพียงท่านตัดสินใจเข้ามาร่วมจอยกับ Millionaire Project วันนี้ เรามีทีมงานที่ชื่อว่า Smart Team Academy นะครับ พร้อมที่จะช่วยสอนช่วย train ท่านให้ก้าวเข้าสู่ เขาเรียกว่าใช้เวลาเดินทางไปถึงฝันให้น้อยที่สุด กอบโกยระยะเวลาให้มากที่สุด ใช้เขาเรียกว่าเงินงอกเงยมากที่สุด วันนี้ขอทุกท่านครับ จงก้าวข้ามความกลัวครับ และกล้าออกมาเสี่ยงกับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแลกกับ แปด สัปดาห์ สองแสน กว่าบาท ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ และอยากให้ทุกท่านมาร่วมจอยกับ Millionaire Project ถามคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านว่าเขาทำอย่างไรนะครับ วันนี้สง่าแก้วปาขอสวัสดีนะครับ แล้วพบกันครับใน Millionaire Project สวัสดีครับ